ยอดกับทิวเป็นพี่น้องที่อายุห่างกันร่วมสิบปี แรกเริ่มเดิมที นายธงกับนางเมียนนั้น แต่งงานอยู่กินกันเป็นสามีภรรยาตั้งแต่อายุรุ่นรุ่น หลังจากอยู่กินกันไปได้สองสามปี ทั้งสองก็มีลูกชายเป็นโซ่ทองคล้องใจคนแรก นายธงตั้งชื่อให้ลูกชายคนนี้ว่ายอด นายธงกับนางเมียน มีที่ดินทำกินอยู่นับสิบไร่ ทั้งสองช่วยกันทำมาหากินด้วยความขยันขันแข็ง ต่อมาเมื่อยอดเติบโตขึ้น ก็เริ่มช่วยงานพ่อแม่ได้ แม้จะยังช่วยงานในไร่นาไม่ได้ แต่ยอดก็ช่วยพ่อกับแม่ดูแลบ้าน หุงหาอาหารไว้รอพ่อกับแม่ ยามที่กลับจากการทำนาได้ ยิ่งเขาเติบโตมากขึ้น ยอดก็ยิ่งช่วยผ่อนแรงของพ่อแม่ได้มากขึ้น ตอนที่ยอดอายุได้สิบปี นายธงกับนางเมียนก็ได้ลูกอีกคน โดยที่ทั้งคู่ไม่คาดคิดมาก่อน ว่าจะมีลูกมาเกิดอีก และลูกคนนี้ก็เป็นลูกชาย ทั้งสองตั้งชื่อลูกชายคนเล็กนี้ว่าทิว วันเวลาผ่านไป เมื่อยอดอายุได้สิบห้าปี และทิวก็อายุได้ห้าขวบ คนในหมู่บ้านทุกคนต่างพากันชื่นชม ว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ช่างโชคดี เพราะได้ลูกชายคนโตเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลัก ซ้ำยอดก็ยังเป็นเด็กดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆ ส่วนลูกชายคนเล็กก็เป็นคนพูดจาสุภาพเรียบร้อย นางเมียนรักลูกชายคนเล็กมาก เพราะเขาช่างพูดช่างเจรจา ปากหวานช่างออเซาะ นางจึงรักและตามใจทิว มากกว่าเมื่อตอนที่เลี้ยงลูกชายคนโต นางไม่ค่อยให้เขาฝึกทำงานอะไร จนตอนที่ทิวอายุได้สิบปี ยอดก็เป็นหนุ่มอายุยี่สิบ ทำให้ยอดกลายมาเป็นหลักในการทำไร่นาแทนพ่อแม่ ในขณะเดียวกัน ทิวก็รับหน้าที่ ดูแลหุงหาอาหารให้พ่อแม่และพี่ชาย แม้นายธงจะบอกกับนางเมียนให้พาทิวไปฝึกทำงานในไร่ในนาบ้าง แต่นางก็บอกว่าทิวยังเด็ก และไม่แข็งแรง ไม่อยากให้เขาไปตรากตรำทำงานอะไร ส่วนยอดเองก็รักน้อง เลยไม่ได้แย้งผู้เป็นแม่ เขายินดีทำงานหนักเอง จนกระทั่งยอดอายุได้ยี่สิบห้าปีและทิวอายุสิบห้า เข้าสู่รุ่นหนุ่มน้อย ทิวก็ยังคงไม่ยอมออกไปตากแดดทำนาแบบพ่อกับแม่อยู่ดี ครั้งนี้ยอดเอ่ยปากไปเปรยกับน้องแล้ว ว่าควรจะออกไปทำงานบ้าง อย่าเอาแต่นอนเล่นไปวันๆอยู่ที่บ้าน พอได้ฟังพี่ชายบ่นทิวก็เถียงทุกคำฉันไม่ได้นอนเล่นอยู่บ้านเฉยๆนะ แต่ละวันฉันก็ทำงานบ้าน ปัดกวาดเช็ดถู แถมยังทำอาหารไว้รอทุกคนอีก อีกหน่อยพ่อกับแม่แก่ลง ก็เท่ากับเราขาดแรงงานทำนา แกจะให้พี่ทำคนเดียวหรือไง เอาไว้ให้ถึงวันนั้นก่อนเถอะนะ พี่อย่าบ่นนักเลย ดีไม่ดีกว่าจะถึงตอนนั้น พี่ก็อาจจะได้เมียมาช่วยทำนาอีกคนก็ได้นะ ทิวก็ยังหาทางเอาตัวรอดไปได้อีกคราว ส่วนยอดก็เบื่อที่จะบ่นน้องเต็มที เลยเลิกพูดเรื่องนี้ไป ในขณะที่ชาวบ้านต่างพากันนินทา ว่านางเมียนนั้นรักลูกลำเอียง ให้ลูกชายคนโตออกไปทำงานตากแดดทั้งวัน ส่วนลูกชายคนเล็ก ได้แต่กินกินนอนนอนหน้าขาวอยู่บ้านสบายใจ บ้างก็ว่ายอดถึงวัยที่ควรจะแต่งงานมีครอบครัวได้แล้ว แต่คงเพราะชายหนุ่มต้องคอยช่วยพ่อทำมาหากิน และมีน้องชายไม่เอาไหน ยอดเลยไม่ได้แต่งงานสักที พอนางเมียนได้ยินคำนินทานั้น นางก็จะยกมือเท้าสะเอวแล้วด่ากราดออกไป ว่านางจะรักลูกยังไงก็เรื่องของนาง ชาวบ้านเลยไม่อยากจะเสวนากับนางอีก และแล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุร้ายขึ้นในบ้าน จู่ๆนางเมียนก็เป็นลมหมดสติและจากไปแบบกระทันหัน สร้างความเสียใจให้กับทุกคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะทิวที่เป็นลูกรักของแม่ ชายหนุ่มร้องไห้เสียใจอย่างหนัก กับการจากไปในครั้งนี้ และไม่เพียงสูญเสียนางเมียนเท่านั้น หลังจากนั้นอีกไม่ถึงปี จู่ๆนายธงผู้เป็นพ่อที่แข็งแรงดีมาตลอด ก็ล้มลงในตอนที่ออกไปทำนา พ่อ พ่อเป็นอะไร ยอดตกใจมากที่จู่ๆพ่อของเขาได้ล้มลงกลางท้องนา ชายหนุ่มรีบแบกพ่อขึ้นหลัง แล้วพาไปหาหมอยาในตลาดใกล้หมู่บ้าน แม้พ่อของเขาจะรอดตาย แต่ก็กลายเป็นคนหมดเรี่ยวแรงเดินเหินไม่ได้ ต้องนอนอย่างเดียว ยอดเพียรพยายามหาสมุนไพรที่ใครๆว่าดีแสนดีเพื่อเอามาให้พ่อกิน หวังจะให้พ่อหายจากการเจ็บป่วย แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ดีขึ้น พ่อกินยาสักหน่อยเถอะนะ ชายหนุ่มยกถ้วยยามาป้อนให้พ่อ พ่อเบื่อจะกินยาแล้ว กินหมดไปหลายหม้อมันก็ไม่หายสักที นายธงผู้เป็นพ่อออกอาการท้อแท้กับการเจ็บป่วยของตนเอง แต่ลูกชายยังไม่ยอมหมดหวัง เขาพยายามคะยั้นคะยอให้พ่อของเขากินยาจนสำเร็จ เมื่อขาดพ่อและแม่ ไร่นานับสิบไร่ที่เคยทำกันสามคน ตอนนี้ก็เหลือเพียงยอดคนเดียวเท่านั้นที่ต้องทำนา ชายหนุ่มจะออกจากบ้านแต่เช้ามืด และกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็เย็นย่ำทุกวัน พี่จะมาบ่นฉันไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้พ่อทำอะไรไม่ได้ จะเดินจะวิ่งก็ไม่ได้ แค่ลุกขึ้นนั่งก็ยังลำบากเลย เพราะฉะนั้นพี่ต้องทำนาคนเดียว ส่วนฉันก็ต้องอยู่ดูแลพ่อที่บ้าน ทิวเอ่ยกับพี่ชายในวันหนึ่ง ที่เห็นว่าพี่กลับมาจากนาด้วยท่าทีเหน็ดเหนื่อยและอ่อนล้า เออพี่รู้แล้ว แกดูแลพ่อให้ดีก็แล้วกัน พี่ยังทำนาไหว ยอดบอกกับน้องอย่างนั้น และเขาก็ไม่เคยว่าน้องชายอีกเลย ในทุกๆวัน ยอดจะต้องออกไปทำนาแต่เช้า ส่วนทิวแม้ไม่ได้ไปทำนาแต่ก็ต้องตื่นเช้าเช่นกัน เพราะเขาต้องลุกมาดูแลพ่อ พาไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วหุงหาอาหารให้พี่ชาย รวมถึงต้องป้อนข้าวให้พ่อด้วย ชาวบ้านที่เคยติฉินนินทาว่าทิวเป็นคนขี้เกียจเจ้าสำอาง ไม่ยอมออกไปทำนาช่วยพ่อและพี่ ตอนนี้ก็เริ่มจะหยุดนินทาเขาไปบ้าง เพราะงานดูแลคนพิการที่นอนอย่างเดียวนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย ในขณะเดียวกัน งานใช้แรงหนักๆที่ยอดทำอยู่นั้น ก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน เช้าตรู่ของวันหนึ่ง ยอดตื่นมาล้างหน้าล้างตาเตรียมจะออกไปทำนา แต่ก็เห็นว่าน้องชายไม่ยอมตื่นสักที จึงไปร้องตะโกนเรียกทิวที่หน้าห้องนอน ทิว ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวพ่อจะตื่นแล้ว แกต้องลุกมาหุงข้าวหาปลาให้พ่อกินนะ แม้จะเรียกน้องชายเสียงดังแต่กลับไม่มีเสียงตอบรับ ชายหนุ่มนึกร้อนใจ ที่เรียกเท่าไหร่น้องก็ไม่ตอบ จึงดันประตูห้องเข้าไป และเห็นว่าน้องชายของเขา นอนเหยียดยาวเหมือนคนหลับสนิท ยอดรีบเข้าไปเขย่าตัวน้อง ก็พบว่าน้องชายตัวเย็นเฉียบและไม่หายใจแล้ว ชายหนุ่มตกใจมาก เมื่อรู้ว่าน้องของเขาเสียชีวิตไปแล้ว โดยมีอาการเหมือนกับแม่ไม่มีผิด นั่นคือหมดสติและจากไปแบบเงียบๆยอดทำอะไรไม่ถูกกับความสูญเสียใกล้ๆกันเช่นนั้น เขาเสียแม่ไปไม่ถึงสองปี ปีต่อมาพ่อก็ล้มป่วยเดินไม่ได้ และตอนนี้น้องชายของเขาก็มาจากไปอีกคน ชายหนุ่มนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น จนกระทั่งได้ยินเสียงพ่อร้องเรียก เขาจึงรีบเข้าไปดูพ่อที่ห้อง และพยุงพ่อให้ออกมานั่งที่โถงเรือน จากนั้นก็บอกข่าวร้ายกับผู้เป็นพ่อ พ่อ ทิวมันไปแล้วนะ มันนอนหลับไปเงียบๆเลย ยอดพูดทั้งน้ำตา อะไรนะ ทิวมันตายเหรอ มันตายได้ยังไง เมื่อวานมันยังดูแลพ่อดีๆอยู่เลย นายธงไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายคนเล็กได้จากไปแล้ว แต่เมื่อลูกชายคนโตพยักหน้ายืนยันว่าเป็นเรื่องจริง นายธงก็ร้องไห้ออกมา เพราะไม่คิดว่าเขาจะต้องเสียคนในครอบครัวไปอีกคน โธ่ไอ้ทิวลูกพ่อ ทำไมเองถึงมาจากไปเร็วแบบนี้ คนหัวงอกต้องมาทำศพให้คนหัวดำหรือนี่ นายธงร้องไห้เสียใจอย่างหนัก และแม้จะเสียใจมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่สองพ่อลูกก็ต้องยอมรับ ว่าการจากไปของทิวคือความจริง ยอดไปบอกกับญาติญาติเพื่อให้ทุกคนมาช่วยกันจัดงานศพให้กับทิว ไม่ว่าใครพอได้ยินข่าวนี้ ก็พากันใจหาย เพราะไม่คิดว่าทิวจะจากไปตั้งแต่ยังหนุ่มๆพวกผู้ชายในหมู่บ้านมาช่วยกันเคลื่อนย้ายร่างของทิวไปที่วัด เพื่อเตรียมรดน้ำศพ และจัดแจงใส่ลงโลง ยอดพาพ่อไปวัดเพื่อรดน้ำศพน้องชาย จากนั้นก็คอยจัดแจงเรื่องงานทุกอย่าง ทั้งเรื่องของอาหารการกิน เรื่องคนที่มาช่วยงานและเรื่องนิมนต์พระมาสวดอภิธรรม การที่เหลือเขาเพียงคนเดียว โดยไม่มีน้องช่วยเหลือนั้น ทำให้ทุกอย่างยากลำบากไปหมด แม้จะมีญาติมาช่วยอยู่บ้างก็ตาม หลังจากรดน้ำศพเสร็จเรียบร้อย ก็ช่วยกันยกร่างของทิวใส่ลงโลง แต่ยังไม่ทันจะได้ปิดฝาโลงศพ จู่ๆร่างของทิวก็ขยับ เฮ้ย ผีหลอก ชายหนุ่มสองสามคนที่มาช่วยกันยกร่างของทิว พากันร้องตะโกนเสียงดังด้วยความตกใจ ต่างคนต่างพากันกระโดดโหยงออกห่างจากโลงศพเป็นที่โอลหม่าน ยังดีแต่ว่าฟ้าข้างนอกยังไม่มืด และผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยู่ที่ศาลากันหลายคน เลยยังพอมีสติเรียกขวัญทุกคนได้ นี่พวกเอ็ง หยุดร้องโวยวายก่อน ลุงแดงสัปเหร่อของวัด ร้องปรามชายหนุ่มทั้งหลาย ก่อนจะบอกกับทุกคน ไอ้ทิวมันยังไม่ตาย เข้าไปพยุงมันออกจากโลงก่อน จะได้พูดคุยซักถามกันให้รู้เรื่อง ส่วนนายธงก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ ที่ลูกชายของตนยังไม่ตาย ในตอนนั้นเองก็มีคนนิมนต์เจ้าอาวาสมาที่ศาลาพอดี ท่านจึงมานั่งอยู่บนตั่งไม้ ไม่ห่างจากโลงศพของทิวมากนัก และเมื่อทุกคนพากันช่วยยกตัวชายหนุ่มออกมาจากโลงแล้ว เจ้าอาวาสก็บอกให้ยอดไปนำน้ำมาให้น้องชายได้ดื่ม และล้างหน้าล้างตาเสียให้สดชื่น ไปไงมาไงล่ะไอ้ทิว ไหนลองเล่าให้ทุกคนฟังสิ เจ้าอาวาสเอ่ยถามทิว ฉันกราบจะหลวงพ่อ ก่อนที่จะได้เล่าความอะไร ทิวก็ก้มลงกราบเจ้าอาวาสอย่างนอบน้อม แล้วก็เอ่ยปากเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ว่าในช่วงที่ทุกคนคิดว่าเขาตายนั้น เขาไปไหนมา ทิวบอกว่าเขาไปในสถานที่ที่ไม่เคยรู้จัก โดยมีชายสองคนพาไป จากนั้นก็ได้ไปเจอกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านผู้นั้นถามเขา ว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาได้ทำความดีอะไรบ้าง ชายหนุ่มบอกว่าเขาก็เล่าไปตามความจริง ว่าเคยไปร่วมงานบุญต่างๆ จนกระทั่งมาถึงเรื่องที่เขาดูแลพ่อที่นอนป่วย ลุกขึ้นนั่งไปไหนไม่ได้ ต้องนอนอย่างเดียว พอท่านได้ฟัง ก็บอกว่าจะให้กระผมกลับมาแก้ไขชีวิตเสียใหม่ ท่านว่าผมยังมีบุญใหญ่ที่ได้ดูแลบุพการีอย่างดี เลยให้โอกาสผมอีกครั้งขอรับหลวงพ่อ ทิวยกมือขึ้นพนมไปด้วยในขณะที่เล่า ทุกคนในที่นั้น พอได้ฟังต่างก็ส่งเสียงฮือฮาอื้ออึงถึงเรื่องเล่าของทิว หลังจากนั้น ทิวก็เล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องว่าเขาได้ไปเจออะไรมาบ้าง และทุกเรื่องที่เขาเจอ ทำให้เขาคิดว่าเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว จะต้องทำตัวเสียใหม่ จะประพฤติปฏิบัติตัวให้ดี อยู่ในศีลในธรรมและไม่ประมาทอีกแล้ว เมื่อทุกคนฟังเรื่องเล่าของทิวจบแล้ว หลวงพ่อก็ได้ให้ข้อคิดกับทุกคน ว่าจงดูทิวเป็นตัวอย่าง เพราะคงจะไม่ได้มีคนที่โชคดีแบบทิวบ่อยๆดังนั้นใครที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอให้หมั่นทำความดีอยู่เสมอ อย่าได้ประมาทหรือทำความชั่ว หลังจากนั้น ทุกคนก็พากันช่วยเก็บกวาดศาลา งานศพก็เป็นอันยกเลิกไป ส่วนทิว เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ปรับปรุงตัวเองเสียใหม่ นอกจากการดูแลพ่อที่ป่วยพิการที่เขาตั้งใจทำเป็นอย่างดีแล้ว เขายังพยายามจัดสรรเวลาไปช่วยพี่ชายทำงานในไร่นาอีกด้วย ไม่นานนัก ยอดก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวในหมู่บ้านเดียวกัน เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในบ้าน ก็ทำให้ทิวมีเวลาไปช่วยงานพี่ชายที่นามากขึ้น การที่เขารักดีเอาการเอางาน ไม่หยิบโยงรักสบายเหมือนแต่ก่อน ก็ทำให้มีหญิงสาวมาชอบพอ จนต่อมาก็ได้แต่งงานอยู่กินกันในที่สุด